ถูดีดีทูดีดีไว้ถูดีดีไว้ทูดีดีทูดีดีทูไว้ทูหิงแห้งแบบไม้พาทูนี่เจ็บขาเจ็บต่อเจ็บแห้งเอาเลยเคยทูหน้าไม่ชอบทูทู เอา้าเนาะปล่อยพี่น้องเนาะเปิดภาพมาบันนี้ก็ส่วงยามแดงๆเนาะคอพี่น้องเนาะสบายดียามแดงแดงเดอ้อที่เพือนน้นองใส่ผ้าคือเก่านี่ยแล้วเนาะปล่อยพี่น,อน้องเนาะอ่าบ่าวบีก็อยู่เพื่อนน,อน้องใส่ผ้าคือเก่าคือเดิมันอะปล่อยพี่น้อง บรรยากาศยามแรงๆกับประมาณนี้แหลนะเนาะเอา้าเอา้ากลับสบายดีเด้อแพร่พี่น้องเด้อบวันนีอยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือวา่าอยู่ต่างประเทศเนะาะก็ยินดีตอนหับเขา,ส,าสู่ซองบาร์บี้สแนลล์เด้อเอ้าเอา,เอ,าอยู่นี่แหละเพื่อนน้องสายฟ้าคือเก่าตอนนี้ก็ประมาณสามสี่โมงแรกนี่แล้วเนาะปล่อยพี่น้องนะเนาะฮะ,ะมาดสไหนี่ ม่ได้ใส้าไปอาบน้ำเลยอย่าอย่าแห้อาบน้ำให้โอ้โหจะให้อาบให้คู่มือเลยบ่เว้ยฮชโอ้ะอโอ้ยยังให้พาไปอาบน้ำเนาะพ่อ้ว่พี่น้องเนาะอ่าดูเต็กี้แหละเต็กี้เลยไอ้ไอ้นาให้อาบเนาะไปนี้มาส้วนได้เลยเนาะอ่าเนาะ อยากอาบน้ำเนาะอยากรอบ่จริงว่าอยากอาบน้ำบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องย่องรอว่าอยากอาบน้ำว่าสั้นถ้าใส่ผ้าข้าเจ้าว่าเจ้ารอขึ้นได้เวลาจะอาบน้ำนะเจ้าว่าเจ้ารอขึ้นอยู่บ่ทาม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 พ่อแม่พี่น้องดูเอาไปเบิ่งเบิ่ง Berlin มาทามทามดีๆมามาหนิทาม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 เพิ่นดูน้องสายฟ้ารอขึ้นอยู่บ่อาบน้ำนี่นะ ไอ้เอินมายิ้มงามกันยิ้มอยู่เอ้ลองทำเพิ่นดูะฮะฮะล,ลองลองบ่งดูเลยอยากให้บ่าววี่พาไปอาบน้ำมาสักไปกับไปแล้วปะไปสบายดีก่อนไว้สบายดีพ่อยพี่น้องไว้สบายดีพ่อยพี่น้องน้องแซ่ฟ้าโมนาเอาหรือว่าแบบนี้นฮะโมนาเป็นไง บนอน้าว่เอาไปอาบก็บอาบป่ะโอ้สันดีใจบนันีได้สิได้อาบน้ำเนาะตะกี้แหละพาวสิอาบน่าได้ก็บออาบจักคืออบนันีเพิ่นมาส่วนเองเลยเนาะเอาไปไป ใส่สบู่เด้อเอาเนาะสบายดีเด้อพ่อนพี่น้องเด้อใส่ใส่ป้มโปมลองเบิ่งดูป้มลองเบิ่งดูป้มเบ่งดูได้บ่ลองป้มเบิ่งโอ้ยเป็นตาสีได้อาบน้ำอยู่วะมือนี่ฮะเอาลองแห้งๆดูลองแห้งๆดู

áo cho em nhọt nhọt nát mấy, rom thả rồi. níu chắc chỉ bỏ âm nát nóc thôi, phi nóc nó. này mệt Ali đấy, Barbie nhọt, con bún cả ô, mệt lái tờp เร่เว uh, hey, oh, <laughs> ้ยน้อพี่ลองนะาสบายดีเอยๆวพี่ลองเนาะน้เฮ้ยอาบน้ำเพื่นดิก้ามมืดีิโอ้ยยังวะเจ้าอาไหมกูมืดแล้ววันี้บอสกูคอยยุกัน้าเหมนเจ้าเด้อเจาเนี่ยหนาเพียงได้วันนี้เด้อคอยสี่อยีเป็นคนโปมน้เหมืนเจ้าอไหมวะเจ้าเจ้ามืดบออาบมีย้อนเมื่อยเมื่อยเมื่ยโปมน้ำ

ลีนัมลีนัมง่วนไปเลยเนาะใส่ปลาถูกไหแงา Okay, Hoa đi đi vậy có ta mãi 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 này mãi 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 đi đi, <laughs> ฟันมันเกี่ยวยังกับหนาวเคยบอกเจ้าว่าตื่นมากเ้วให้เจ้าแป้งฟันเลยได้ป่าไปไตื่นมานีกินไหพี่น้องเป็นเลือเป็นอยักเบิ่งเจ้าได้นะเอามตกนะห่อ้เราไปพี่น้องไป ดีดีครับไปแล้วอ <gradually dynam ite> <t ube toilet> <tr> ัน <weird> ม euh. ืออนแลยเจ้าคอยสิโป้มน้ำให้เจ้าหจ้าหาบเองด้วยโอเคป๊อปจะต้องเงียน้าหาบเองเข้าใจบ๊อปทูดีๆีไว้ทูดีดีไว้ทูดีไว้ทูดีเนี่ยครับทูนี่ ตู้แลวูแล้วูอีกเคยใส่ดิูดีดีูดีดไวู้ดีดีูดีดีูดีดีู้อีกไหมตู้แห้งแบบไม่พาตู้เลเจ็บเขเจ็บดอเจ็บห้ง phải đi phun nắp đi cháu, thôi thôi. ăn nắp ra rồi, bên dưới nong nong rằng hùa nè, à, đi đi mê

เหนื่อยใส่ฝ่าเลยแก๊ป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 ฟันก่อนเหนื่อยพี่น้องเนาะโอ้นักเตะได้นีกันแก๊ปแก๊ปแแก๊ปแันนะบินหน้ามห้พ่อเองพี่น้องมึงดูเห็นว่าหนาหล่ออะไ้ให้บอกกินมาเลยแก่ปพันเลยสบาย เศร้าคือบ่ถูบ่เป็นยังไอ้บอกว่าตื่นมาเลยปูโลดไม่พอยกมเนื้อเบ๋อถึเวื่้เอาแต่ตัวอุ้ยลุดเอาเอาหนินี่นะมาหนิ ซื้อขน,อบนมบดนี้เป็นเครื่องแล้วฮนมบดนี้ไปซื้อขน,อนมีอ,อ,มอกต้องได้จ้างแลเน้ะแต่ละมือเมนต้องมีค่าจ้างเนาะ <c oughs> ป้าป้าปุปง,งป้าแล้วแหทามทาพอยพี่น้องดูรอขึ้นเดี๋บ่ทามทามทามนดูค่ะทามข่นดู <c oughs> มมนดีๆดูดด เปลี่ยนเสือก่อนเปลี่ยนเสือก่อนเนาะห้องยิมใส่กล้องด้วยบาทหนึ่งนี่นะหนาว่ะไปแซวเกิดไปเท้าใส่ผ้าเอ้ยไปค่อยๆค่อยๆจะไม่ลมนะไปแล้วไปแล้วคุณเนาะไปพี่น้องเนาะโอ้คุณนะไปแล้ว พี่ซีแมนเพิ่นติดใจเนาะมาวะไอบี้อัพน้าไม่แน่วะตอนที่กีเลยอันนั้นลากไปอาบก็บ่อยากไปเนาะดูไปคอยอบคอมมาเนี่ยนะไปพี่น้องเนาะปคอยเย็นหูไปน้งนะปอนนงมันไงยังน้อยแหละเข้าใจอยู่ช่วางบ่าวบี้ซามีิก็โอ้บดิสนน้ำหนามน้ำยังแหละขำมาเลยก็ม่ไต้นอนเลยนะแหละเนาะแอโบมีคนะนะนะ โอ้โดอยตาแซบแท้นี่สบายดีเลยดอโดอยดอยไม่ตาแซบแท้นี่ตาแซ่บแล้วหนักนะขามแซ่บคนกําลังจะเปลี่ยนเครื่องมามาลอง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 บึงดูวหาบาทหนึ่งลองบ่เอามามาฮะกินให้เบิ่งดูเจ้าได้สักเอาเลยเอาเลยไอ้น้องมีคนเฮาบ่โอ้ลายได้เฮาเลยลายคนเลยไอ้ไอ้น้องคนมีอะไรไหมโอ้ฮะไอ้น้องไอ้น้องเจ้านี้กันหนึ่งกคนผู้ใด โอ้ลายได้เหรอเจ้าจะคนไหนเออึงโลบลายด้ึงโลเบานิ้วเด้สามเบานีเด้เบาวัดไซเด้เจ้าเด้สะสองสี่ว่าพอแท้แท้เอาอยู่ไซแน่นโอ้มีเอ้ยเอ้ยหรือไอ้อยู่ไทยนอกน้องสองคนอยู่ไทยเนาะโก๊กกโอ้กกว่นี่สี่องควยเรแล้วแม่ว่ สายกกเนาะโอ้มากอลีเนาะเจ้าน้อใบยาวเนาะเนามักอลีว่ามะขามนี่เออคือแบบไอ้ดีบันยาวจากตรงนี้มันอนี้ยิ่แตงแต่มือว่าเลยมาคามนี่เนะเสียบไปีได้ใบ่อยพีน้องเลยเราเห็ดนี่ยาววันี่บ้านวันมาขามยี่มาามพักพักแล้วนี่บอกข้าวแต่แตจังงูมะจังแต่เ้ามแต่กินงุนหอดหกวัใช่ฮะบุยมาเออวนก่อนยมาอ่าวาแต่บอกเขา บอกแรกสักแลกวิญญาบอกคนต้นเราบูดแล้วเน่ยคุอผ่าบอกไลย่าบอกว่เงาจะมาทำงาบงไปเอามาถามมายงเลเาไปเไปเลยไปหอกจบุ้าแล่อุ๊ไปบอกไตออตอ โอ้โห่นแล้ร่ก่มืบน้ดอให้กด้มแล้วแหละยัง่้ม่ีใจบอว่าพวกไ้บมาหาฮะอยากให้มากอยู่วะแมนบอ้มากไปปะเออให้มากไปอยู่เงืนเนาะเป็นอะไอ้มาเลย ไปมมนี่ไปเจ้าไปอาบน้ำไปไปมเม่อาบน้ำมนดีอาบน้ำยังมีเนะมื่นได้หรอมื่นนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะทำแรงวจับเน่สร้างมีเขาสางบน้แเสมออะไรแปลกเสือมอับต่อไปกับโบรสร้างเลยกับานิ้วนี่เสือม่านาเนาะไอ้ถูกหนี่เนาะแต่บางทีหูเนี มีนะโอ้มาแลยเนาะคอยพี่น้องยังกินนกินมะคามบ่เบิ่งเมาพี่ก่อนดูหร่ออยู่่มาพี่ก่อนไว้โอ้หอมแกดูหเบิ่งเบิ่งให้ยไอบุญทวีหอมแก้มดูอาบน้ำแล้วนะโอ้ยน้องอาบน้ำเลยได้นะเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งแต่ฟาอ้ยบะบีหอมเย้ะบะบีอืม ถามทามพี่น้องดูอาบน้ำแล้วนี่รออยู่บ่ถามไนดูนี่ก็อไแล้วรออยู่บ่ปากกันด้วทามนดูถามันดูโอ้นเสาสอดงด้วยสาสาย้าบ่มาขามด้วยนีมาเลยนะเจ้าหนี้มาขยันเนี่ยบอยู่ ว่ 3, immun, าวสามขีข้นปยเนี่เท้าสดแท้แมนบอแมนบอสบอลนิ่วแมนบอบอแต่ว uh, ่าเดที่หักเด้อทีักอ่ีเบ้นรถนะกินกินรมองดูแซฟากินดู่เรารปมณนกันมสมือนึง อ่างูครับโอ้ยแต่ก่อนเขามาทำกันอยู่เนาะเมื่ออากาศอุ่มสบายพอเนาะโอ้คือมาเห็ดโตคือมาแต่งโตหล่ออย่บออ่าสบายดีนะพ่อเด้อสบายดีสบายดีโอ้โหเมื้อนี้แล้วเรียบร้อยนะพ่อเนาะอาบน้ำอาบทา ก็มาแต่งตัวหล่อเลยบอกว่าสิเมื่อวานเลยกลับมื่อนี้บอเอ้านี่เด้ส์ะเอาเมื่อน้ำบอนี่กะเออเพื่อนบ่แล้วเพื่อนช่าบ่โบกินทอดกินทอดชอบ่กินทอดบอสั่งสิเมื่อไรได้เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อขนมไปซื้อขนมปิดคลิปก่อนซะ ติคลิก่อนไว้เดี๋เล่ิดเองสองจ้าเฮ้ยแฟฟ้าิดให้ก็ได้เอาไหมเข้มอยากให้คอยพาไปเอาว่าวอดีดีวอดีดีนฮะวอดีดาหนุ่มมือขึ้นไว้เอาีแหงเดอปาเอาไว้อยู่ดีมีแหงเด้อป้าลุงน้องฟฟ้าอาน้าแล้วเด้อ โชคมานลำรวยเด้อโสมานลำรวยเด้ออ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อใช่ถูกอ่าถูกอ้าบาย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 เซนน้องเซฟ้าไปก่อนเด้อเซฟ้าไปก่อนเด้อบายบายอีกมาหนึ่งไว้บาย